ต้องขอโทษด้วยผมไม่ค่อยได้เตรียมมาเหมือนคนอื่นนะครับ ก็พูดได้ตามสไลด์เลย นะฮะจริงๆผมอยากเริ่มด้วยคำว่า insight ผมเป็นคนที่เชื่อในพลังของ insight แล้วกันนะผมงานของผมส่วนใหญ่ก็จะพยายามจะมี insight แหละแล้วก็ผมก็ ดำเนินชีวิตในการทำโฆษณาด้วย insight เสมอหากินกับ insight นะครับแล้วก็ในความเชื่อของผมผมเชื่อว่า insight มันคือการนำพฤติกรรมของผู้คนนะฮะมาประสานกับแบรนด์ แล้วก็มาทำเป็นชิ้นงานโฆษณาหรือทำเป็น branding แล้วก็ ผมเชื่ออีกอย่างหนึ่งคือว่า insight เนี่ยมันอยู่ในช่วงเวลานั้นๆนะคือ insight นี้มันอาจจะ work ในเวลานั้น แต่ในเวลานี้มันอาจจะไม่ work ก็ได้ อันนี้คือวิธีคิดของผมนะครับ ผมอยากให้ดู insight อันหนึ่ง ถ้าเคยทำงาน ผมว่าชายน่าจะรู้คือ insight นี่เป็น insight คลาสสิกนะ อันนี้ insight นี้ผมว่าตอนที่ผมทำงานครั้งแรกในให้ P&G นี่คือ insight อันนี้นะ ผู้หญิงอยากสวยเพื่อให้สามีหันมาชมเนี่ย วันนี้ก็มีบางแบรนด์ยังใช้อยู่เลยนะ insight เนี้ยใช่ไหมแสดงว่า insight มันเป็น classic insight มากเลย มันผ่านมานานนะฮะลองดู insight หนึ่งอันนี้ insight คลาสสิกเหมือนกันนะ Johnson & Johnson ใช้มา ทุกวันนี้ยังใช้ insight นี้อยู่เลย นะฮะ ก็เป็น insight คลาสสิกนะครับ อ่ะอันนี้ก็ ไม่มีความอ่อนโยนใดเทียบได้กับสัมผัสรักของแม่นะ ถ้าดูหนังโฆษณา baby care มันเรื่องล่าสุดที่เราฮิตฮิตกันเนี่ยก็ใช้อันนี้เลย ยังใช้อันนี้อยู่เลยคลาสสิกมากนะฮะ อันเนี้ยผมว่า 30 ปีที่แล้วก็มีวันนี้ก็ยังใช้ insight นี้อยู่นะฮะไม่มีผิดนะครับถ้ามันยังใช้ได้อยู่นะครับ แต่ว่ามันเหมาะกับแบรนด์ไหมในเวลานี้ หรือเหมาะกับ ช่วงเวลาหรือเปล่า อันนี้คือสิ่งที่ผมคิดว่าผมเป็นเดานะเพราะ ก็เลยเป็นที่มาของความที่ผม ได้ทำงานลูกค้านี้เป็นลูกค้าดีนี่ผมเพิ่งทำงานที่เกรมา 6 เดือนนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ไม่ค่อยมีลูกค้ามาก นะฮะก็ดีนี่เป็นลูกค้าที่ผม ชื่นชมและชื่นชอบแล้วกันนะครับ เพราะว่าสิ่งที่ดีนี่ทำเนี่ยคือสิ่งที่เขาทำคือการที่เขา ทลายกรอบความคิด บางอย่างนะครับ คือเขาไม่เชื่อว่าการดูแลลูก มันคือหน้าที่ของแม่อย่างเดียว อันนี้คือสิ่งที่ผมดูแล้วก็ตอนแรกผมมาทำไมผมก็เห็นโฆษณาดีนี่ก็ เป็นหนังแบบ baby care ทั่วไปนะ แต่สิ่งที่เราเห็นคือสิ่งที่เขาเลือกคือเขาเปลี่ยน role นะเขาบอกว่าไม่มีความอ่อนโยนใดเทียบได้กับสัมผัสรักของแม่และพ่อนะผมมานั่ง analyze ผมเองนะก็คือจริง ๆ แล้วถ้าเราพูดถึง context เดี๋ยวนี้ แต่ก่อนพ่อแม่ พ่อทำงานแม่อยู่บ้านใช่ไหมวันนี้ลองดู role วันนี้คือ พ่อกับแม่แทบจะ equal กันเลยบางทีแม่ทำงานพ่อทำงาน บางทีบางครอบครัวนะฮะแม่ทำงานพ่ออยู่บ้าน นะฮะเพราะฉะนั้นการที่ ดีนี่เขาเลือกใช้ insight เนี่ยหมายถึงเอาให้ความสำคัญระหว่างพ่อกับแม่เท่ากันเนี่ยทำให้ ผมว่าทำให้เขาแบรนด์ประสบความสำเร็จนะครับ แล้วก็ ถ้าใครเคยดูโฆษณาดีนี่ก็จะเห็นว่าพ่อกับแม่เนี่ยในโฆษณาแทบจะเท่ากันเลยบางโฆษณาพ่อเด่นกว่าแม่ด้วยซ้ำนะครับเพราะผมเชื่อว่าเขาคงประเมินมาแล้วเราว่าโลกมันเปลี่ยนเพราะฉะนั้นเนี่ยการให้ความสำคัญกับพ่อแม่มันก็ต้องให้ความสำคัญเท่ากันนะ ในงานงานหนึ่งที่เราได้ทำนะครับ อันนี้พูดถึงพ่อเลยตัดแม่ทิ้งไปเลยนะฮะก็เป็น insight หนึ่งที่เราได้ทำ คือเราพูดว่าความรักความอ่อนโยนของพ่อก็เป็นในแบบของพ่อนะครับเพราะฉะนั้น insight มันจะ twist ไปนิดนึงนะฮะแล้วก็ น้องที่เขาคิดงานนี้แล้วกันนะครับเขามาคุยให้ผมฟังว่าเขาไปเจอแฮชแท็กอันหนึ่ง มันพูดว่า อย่าปล่อยลูกไว้กับพ่อไม่รู้เคยได้ยินแฮชแท็กนี้มันจะเป็นแบบแฮชแท็กที่แบบนั่นมากแล้วบอกว่าคือเวลาเราปล่อยลูกไว้กับพ่อมันจะเละมากเลย นะแล้วมันก็เป็นที่มาของ หนังโฆษณาเล็กของเราซึ่งในจริงในหนังโฆษณามันมีแคมเปญพวก engagement อื่นๆนะฮะแล้วหนังโฆษณาที่ผมชอบคือเป็นหนังโฆษณาที่เราไม่ได้ถ่ายเลย นะผมไปเอา footage มาจากโซเชียลนะขอเขามา เขาที่เขามาร่วม engage กับแคมเปญเราอะแล้วก็เอา footage นั้นมาตัดเป็นโฆษณานะครับ ก็เป็นหนัง ออนไลน์เล็กๆ
ใครๆเขาก็ว่าอย่าปล่อยลูกไว้กับพ่อ ก็เพราะว่าลูกจะได้เป็นเครื่องบินไง ได้เป็นกังหันน้ำ เป็นรถไฟเหาะ เป็นอโนชวาสเนเกอร์อันนี้เป็นอะไรเนี่ยโอ้ได้เป็นปลาบุญจิ้นด้วย ดีๆกันทั้งนั้น โอ้โหพ่อ เละครับ ใครๆเขาก็ว่าอย่าปล่อยลูกไว้กับพ่อครับเพราะว่ามันจะเละขนาดนี้ แต่เราว่าดี นี่แหละครับรักในแบบของพ่อ ที่มีต่อลูก มันคือช่วงความสุขที่หากับใครไม่ได้อีกแล้ว นอกจากคุณพ่อของทุกคนเลยครับ ได้เปื้อน ได้เละตุ้มเป๊ะ ได้อาบน้ำกับพ่อ ได้ทาโลชั่น มีความสุข สบาย ดีนี่สนับสนุนการปล่อยลูกไว้กับพ่ออย่างเป็นทางการ
จริงๆจริงๆนะสิ่งนี้ผมว่าผมต้องชื่นชมลูกค้าดีนี่นะที่เขา twist insight แล้วมาพูดเรื่องพ่อด้วยแล้วก็สิ่งสำคัญที่ชื่นชมคือดีนี่กลายเป็นแบรนด์ที่ Baby Care Product ที่เติบโตเร็วที่สุดในเมืองไทยนี่คือสิ่งที่เราดูจาก research นะแล้วก็ บาง product ของเขาเนี่ยเขาเป็นอันดับหนึ่งละบางอันดับอันดับสองอันดับไล่ขึ้นมาเป็นอันดับสามละเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าการใช้ insight อันนี้ที่นำมาใช้ให้เข้ากับยุคสมัยมันทำให้แบรนด์ มันเติบโตนะฮะผมเชื่อว่าพลังใน insight มันมีผล หมดแล้วครับ